<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม ZainX นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการแอดครับปั้นอะไรดีนั่นเองนะครับ รายการที่ผมจะมาแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับคุกกี้หน้าปั้นประจำ patch นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ patch จัตุรัสส่วนที่สองหรือก็คือของครีมเฟอร์เรตนั่นเองนะครับ ทุกคนมาดูกันครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เรามาอยู่กับคุกกี้หน้าปั้นผลัดหนึ่งกันครับ ตัวละครอันดับหนึ่งที่ผมจะให้ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเฟอร์เรตนั่นเองนะครับ เรียกว่าการมาของเฟอร์เรตนี้เปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะครับ ทุกคน เปลี่ยนแปลงทั้ง meta ผลัดหนึ่งที่ตอนนี้น้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในทุก ๆ ด่านเลยของ Epic นะครับ แล้วก็ยังเปลี่ยน meta ผลัดสองจังหวะหนึ่งขวดเลือดหรือก็คือมาแทนที่มาร์ชเมลโล่นั่นเองนะครับ เรียกว่าการมาของน้องนี่เปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะครับ อืมในที่สุดมาร์ชเมลโล่ก็ถูกแทนที่สักทีหลังจากห้าเดือนนะครับ ไม่รู้ห้าหรือหกเดือนแล้วแหละนะครับ ก็ผลัดสองที่ใช้กับน้องนะครับ ก็จะเป็นไอ้พวกนี้เลยครับ นี่ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันครับ อันดับที่สองนะครับ เราจะให้เป็นยุกวากับสละนะครับ ให้เท่าๆกันเลยนะ จากคลิปก่อนที่เป็นอันดับที่สามนะครับ คลิปนี้เรายกขึ้นมาเป็นอันดับที่สองนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงกลายมาเป็นอันดับที่สองได้นะครับ นั่นเป็นเพราะการมาของครีมเฟอร์เรตครับทำให้สองตัวนี้เนี่ยที่ใช้ผลัดสองเป็นครีมเฟอร์เรตเนี่ยเรียกว่าถูกยกระดับขึ้นมามากนะครับแซงกล้วยขึ้นมาเลยนะครับ ถือเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ มีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะครับ ต่อไปอันดับที่สามนะครับ เรามาอยู่กับอันดับหนึ่งเจ้าเก่าของเรานะครับ กล้วยนะครับ ถามว่าทำไมถูกดึงลงมาขนาดนี้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสองข้อแรกที่ผมบอกไปนะครับ เฟอร์เรตมันมาแทนที่นะครับ แล้วเฟอร์เรตมันเป็นอันดับหนึ่งของ Epic ในปัจจุบันนะครับ แถมเฟอร์เรตยังไปยกระดับยุกวากับสละให้มันดีกว่ากล้วยในตอนนี้อีกนะครับ แต่ถ้าถามว่ายังใช้ได้ไหม มันยังเป็นตัวที่ดีมากๆครับ ผมแนะนำนะครับ เป็นตัวที่จังหวะต้องเป๊ะแต่ก็ไม่ได้ฝึกยากอะไรนะครับ ก็ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ อืม สองที่ใช้กับน้องก็จะเป็นเกฟฟุตหรือว่าอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ไปดูตัวต่อไปกัน ตัวละครสองตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นออโรเวล่ากับมากาดงนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยจะน่าปั้นแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเราจะมาเน้นกันที่มากาดงเนาะอืมมากาดงยังเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าดีที่สุดในการไปเล่น เอ็ม สาม นะครับ เพราะเป็นตัวที่เล่นง่ายจังหวะดีนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เป็น Epic แล้วเอาไปเล่น เอ็ม สาม ได้แล้วแหละนะครับ คะแนนไม่แกว่งดีหมดเลยนะครับ อโลเวล่าก็เหมือนกันยังใช้ดีอยู่ แต่ถ้าถามว่าถ้าใครยังไม่เริ่มปั้นควรปั้นไหมผมมองว่าไม่ควรแล้วนะครับ ไปปั้นตัวคำบนๆดีกว่าเนาะสำหรับผัดหนึ่งผมก็จะมีให้แค่สี่อันดับนะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีพอแค่นั้นแล้วแหละนะครับ อืมจะให้คิดมาอีกตัวเป็นอันดับห้าผมว่ามันก็ไม่น่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับ พูดตรงๆมากาลงกับอโลเวล่าก็แทบจะไม่คุ้มค่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอหยุดแค่สี่อันดับนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมนะครับ มีตัวไหนใช้ใช้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะครับ ใช้ combo เป็นโบนัสกันนะครับ โบนัสสมัยใหม่มันค่อนข้างจะยึดติดกับคุกกี้เนาะอืมเพราะฉะนั้น เอ่อเอาสัตว์เลี้ยงที่ combo กับคุกกี้นะครับ เรามาดูคุกกี้ที่น่าสนใจกันครับ ตัวแรกที่ผมเน้นย้ำ <laughs> ขอเน้นย้ำอีกรอบก็จะเป็นเฟอร์เรตครับ เออ มันเก่งใช่ มันเก่ง คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเก่ง คือที่ผมอยากจะมาเน้นย้ำอีกรอบก็คือมันเป็นสามารถเล่นเป็นผลัดสองที่ดีได้ด้วยนะ ตามที่ผมบอกมันแทนมาร์ชเมลโล่ได้เนาะ ก็ประมาณนั้นนะ ถือเป็นตัวที่แบบควรปั้นแน่นอนนะครับ อืม มีตัวมาแทนมาร์ชเมลโล่ทั้งทีก็ควรจะปั้นนะครับ มาร์ชเมลโล่น่าจะเกลียดผมตายแล้วตอนนี้ สำหรับคลิปนี้คุกกี้น่าสนใจก็จะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมพูดไปในคลิปก่อนแล้วเนาะ สามารถย้อนกลับไปดูในปั้นไรดีคลิปแรกคลิปแรกได้นะครับ เนื้อหามันไม่ค่อยต่างกันเนาะ มันเป็นแผ่นรอง เรามาดูตารางสมบัติกันครับ อ่า สังเกตว่ายังเหมือนกับคลิปก่อนเลยนะครับ ใช่ครับ มันเหมือนกับคลิปก่อนเลยนะครับ ด้วยความที่แผ่นรองอะนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ สมบัติไม่ได้จบแค่นี้ ผมยังมีเรื่องอยากจะพูดอยู่เกี่ยวกับสองสมบัตินะครับ ที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากๆในแผ่นนี้นะครับ อ่า มาดูกันเลยว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับปึ๊บ อย่างแรกครับไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับสมบัติเพิ่ง buff มาล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติของน้องเฟอร์เรตเหมือนกันนะครับ คือขนนกน้ำตาลออโรรานั่นเองครับ ถามว่าสมบัตินี้มันดีไหม มันดีครับอืมมันดีคะแนนค่อนข้างจะดีมากนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ครับ คือเราไม่ค่อยได้เห็นการใช้งานของมันมากสักเท่าไหร่นะครับ เราไม่ค่อยได้เห็นการ use ของมันในความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ตามมาดู ถ้าผมลองกดเข้ามาใน leaderboard ของเอ่อ Trophy Race นะครับโอ้ย กูจะเรียกทำไมเนี่ย สนามแข่งนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวละครที่ใช้ขนนกเนี่ย จะมีแค่เฟอร์เรตกับสตีเวียเท่านั้นนะครับ ตัวละครอื่นนี้เรียกว่าไม่ใช้เลยนะครับ แล้วมีหนำซ้ำครับ ด่านอื่นเนี่ยเฟอร์เรตมันไม่ใช้ขนนกด้วยซ้ำนะครับ อืม คือแบบคิดดูอะเจ้าของยังไม่ใช้สมบัติตัวเองเลยอะครับ อืม คือกลายเป็นว่าตัวละครที่ใช้สมบัติขนนกมากที่สุดน่าจะเป็นสตีเวียครับทุกคน นั่นแหละครับ เรา use มันน้อยมากนะครับ คือขนาดแบบเป็นสมบัติของเจ้าของมันอย่างเฟอร์เรตมันยังไม่ใช้เลยนะครับ ในด่านสองด่านสามนะครับ เขาจะไปใช้สมบัติอื่นแทนนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาเน้นย้ำครับว่าสมบัตินี้นะครับ ในปัจจุบันนะ ในตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็น use สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณไม่ได้เผลอละทิ้งอะไรที่สำคัญไปนะครับ ผมว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตอนนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะไปบูมช่วงหลังอีกหรือเปล่า มาต่อกันกับอีกสมบัติหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดมากๆเลยนะครับ ผมเน้นย้ำบ่อยมากๆ คือ ยู เอฟ ดี นะครับ ยู เอฟ ดี เป็นสมบัติ legend ครับ ถามว่ามันโหดไหมโหดมากครับ ในปัจจุบันยังเป็นสมบัติทำแต้มที่ดีที่สุดอยู่นะครับ แต่ ในเดือนต่อไปนะครับ ไม่รู้ตอนไหนแหละ แต่เดือนต่อไปนะครับ เราจะมีสมบัติ legend เข้ามาใหม่ครับ ซึ่งเป็นสมบัติของลำไยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าการมาของสมบัติ legend ใหม่ ยังไง ยู เอฟ ดี ก็ตกกระป๋องนะครับ อืม ยังไงอันใหม่ก็ต้องเก่งกว่าอันเก่านะครับ ยิ่งสมบัติ legend เปลี่ยนกันนานๆทีอันใหม่แม่งก็ต้องโกงกว่าอันเก่าหนักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เรียกว่า ยู เอฟ ดี ยังห่างไกลกับเวลตันนะครับ ผมมองว่าทิ้งเลยนะครับ ทิ้งเลยจะดีกว่าอดเปรี้ยวให้กินหวานน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคุณปั้น ยู เอฟ ดี มาประมาณเวลสิบกว่าๆแล้วเนี่ย ผมว่าต่อไปให้ตันเลยก็ก็โอเคนะ อืม อย่างน้อยเราก็น่าจะได้เห็นหน้าน้องใน Breakout อยู่นะครับ แต่ว่าเออประมาณนี้นะครับ คือมันใกล้จะมีสมบัติที่ดีกว่ามาแทนที่แล้วนะครับ เรามาต่อกันกับเรื่องสุดท้ายครับ คือคุกกี้ Breakout นั่นเองนะครับ ตามปกตินะ ผมก็พูดประจำว่า ว่าเซตเขาใช้อะไรก็เล่นเซตนั้นนะครับ อืม เล่นตามตัวนั้นนะครับ ไปศึกษาเซตอะไรอย่างผมดูคนนี้นะครับ ผมก็ศึกษาเซตคนนี้เนาะ มันก็ปกตินะครับ เบรกมันไม่ fix ตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าตัวละครหลักๆ ที่แบบใช้ได้ทุกเบรกเลยก็จะมีวิปปิ้งครีมไซบอกนะครับ รองลงมาก็เป็นพวกยศ พวกแบล็คเบอร์รี่ พวกครีมโซดาอะไรอย่างนี้ที่อาจจะเห็นบ้างนะครับ อืม ไม่ค่อยจะมีอะไรเนาะ เอาเป็นว่าหลักๆคือวิปปิ้งครีมกับไซบอกนะครับ แต่ว่านั่นแหละเล่นเซตอะไรก็ปั้นตัวนั้นมานะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันจากคลิปนี้เนาะ ก็ด้วยความที่คลิปนี้เป็น patch รองนะครับ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ หลักๆของ patch นี้คือการมาของเฟอร์เรตครับที่ค่อนข้างจะมาแซงหน้ามาร์ชเมลโล่และก็ยังเป็น patch หนึ่งที่ดีด้วยนะครับ อืม หลักๆก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างครับ ขอโทษจริงๆนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาปั่นนะครับ แต่ว่าสัญญาว่ามีคลิปดองไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีลงแน่นอนนะครับ มารอดูกันได้ว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับฟู